ได้รับความไว้วางใจกับผู้ใหญ่ เป็นเลขของเทวดาชักนำทำอะไรก็กลายเป็นโดดเด่นมีออร่า เหมือนนางฟ้านำทาง นี่คือเลข19ทั้งที่มีคนทั้งหัวหน้าในที่ทำงานมองว่าหรือเพื่อนร่วมงาน อาจจะด้วยวงอิดนิดนึงเหลือแล้วก็แล้วแต่ มามองว่าพี่แหม่มเนี่ย เป็นเด็กใหม่ แล้วทำไมถึงจะได้ไป take care คนระดับสูงขนาดนั้น แต่สุดท้ายพี่แหม่มได้ take care นั่นคือผลตอบรับเขาจึงได้ทั้งความไว้วางใจ และจะมีมาเยอะเพราะพี่แหม่ม appreciate หรือว่าภูมิใจกับสิ่งที่เขาทำมากเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในห้องกับครูเปรมที่เปลี่ยนเบอร์ไปแล้วเนี่ยจะได้อ่านเนี่ยมีเซอร์ไพรส์ค่ะครู เนี่ยเพิ่งทักมาตี 2เมื่อวานนั่นแหละค่ะ งานก็ดีมากค่ะ เข้าวินชนะรางวัลที่1แบบม้ามืดไม่ต้องวิ่งตอนเที่ยงคืนจนรองเท้าหาย <laughs> พี่แหม่มก็จะเป็นคนเจ้าบทเจ้ากรนะคะหรือรอเจ้าชายมาจุมพิษทุกอย่างเกินความคาดหมายเนี่ยก็คือมีเจ้านายที่ต่างประเทศเนาะเนี่ยมาเห็นไหมสุดท้ายพอประเมินพี่แหม่มก็คือให้พี่แหม่มเนี่ย A หมดนะคะ เอาเป็นว่าตรงนี้แล้วกันเราไปอ่านเนี่ยออกรอบกับโปรระดับโลกเจ้าของสนามกอล์ฟดังต่างประเทศนี่เห็นไหม
ข้อมูลนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของ Audio Book คัมภีร์ชีวิตชุด ดูเบอร์เศรษฐีที่ครูเปรมใช้ประสบการณ์ชีวิตของตัวเองกว่า 16 ปี การันตีด้วยผลลัพธ์ของตัวเองและผู้คนเจ้าของธุรกิจออฟไลน์ออนไลน์มากกว่า 300 เคส ในระยะเวลาแค่ 1 ปี แม้คุณจะมีต้นทุนน้อย ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ รู้ก่อนใช้ก่อนได้เปรียบ หากคุณไม่อยากจะเสียเวลาชีวิต เสียเงิน เสียค่าใช้จ่ายไปกับความไม่รู้อีกต่อไป ทักมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @kruprem เพื่อชีวิตที่อิสระและผาสุกไปด้วยกันค่ะ แบบง่ายๆ สบายสงบใจ ฝากแชร์นะคะ ให้ผู้คนได้ตื่นรู้เรื่องนี้ กดไลค์ กดหัวใจให้ครูเปรมด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ